สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญ พบกับช่องสมาคมชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปเหรียญแปลก ก่อนที่จะไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร จากทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็น คลิปเกี่ยวกับ เหรียญแปลกเหรียญพศหายากเหรียญที่มีราคาซื้อขาย เหรียญราคาเกินหน้าเหรียญเหรียญที่มีความนิยมเหรียญที่ไม่มีความนิยมเหรียญเก็บเหรียญสะสม ช่องสมาคมชาแนลมีทุกรูปแบบ พร้อมที่จะนำมาเสนอให้ FC ได้ติดตามรับชมกัน ก็มา ชมนะครับเหรียญแปลกในคลิปนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 50 สตางค์ของรัชกาลที่ 10 นะครับ 50 สตางค์รัชกาลที่ 10 นี้ก็ เป็นเหรียญ 10 เหลี่ยม นะครับสีทองแดง ชนิด 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2561 นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญไม่ปกติจะเป็นเหรียญเนื้อเกิน ก็คือเหรียญนี้ ปีพ.ศ.เดียวกัน นะครับปีพ.ศ.เดียวกัน 50 สตางค์เช่นกันปีพ.ศ. 2561 จุดที่แปลกก็มีเนื้อเกินอยู่ที่ ขอบเสื้อด้านล่าง นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญ เนื้อเกิน นะครับ ทำ
โอ้โอ้แรงมาก
คลิปไปแล้วรอบหนึ่ง มี FC ติดตาม จำนวน หลายครั้ง นะครับ เป็นพันๆครั้ง แล้วก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูอีก นะครับ
อะไรคือแรง
ก็อาจจะดูไม่ง่ายนะครับดูยาก จะอยู่ที่
โอ้ my god
ตรงนี้เดี๋ยวจะส่องกล้องให้ดู นะครับ ส่องกล้องให้ดูจุดเนื้อเกิน
ทำไมเธอทำแบบนี้
นะครับ
ทำไมเธอต้องรับเรา
นี่ครับจุดเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงขอบเสื้อ
โอ้ยโดนแค่ที่อ่ะ
นะครับ เนี่ยจุดเนื้อเกินเล็กๆนะครับจุดเนื้อเกิน อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปไม่มี นะครับไม่มี นะครับก็ต้องขออภัยนะครับที่ ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับมองเห็นได้นิดเดียว แล้วก็มาชมเหรียญ5นะครับเหรียญ5นี่จะมีความแปลกอยู่ที่ตรงพอสำเภานะครับ ตรงพอสำเภาจะมี รอยเส้น นะครับเหมือนกับเป็นการ ปั๊มเคลื่อน หรือว่าปั๊มผิดพลาดนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ตรงพอสำเภาสระอูก็ จะมีสองเส้น
เที่ยวมันเก่ง
พอสำเภาก็จะมีสองเส้น
บ่าวฝั่งคนคือโง่
นะครับ ปีพ.ศ. 2530 47นะครับเหรียญนี้ ถ้าสงสัยอะไรยังไงนะครับก็มีเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2547ก็ดูนะครับตรงพอสำเภาสระอูมอม้า คำว่าภูมิพลนะครับไปดูจะมีลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ แต่ทางช่องของเราก็ดูมาหลายเหรียญแล้วเป็นพันๆเหรียญ นะครับไม่มีนะครับก็จะมีเหรียญนี้เหรียญเดียว นะครับต่อมานะครับก็จะ เป็นเหรียญกาญจนานะครับเหรียญกาญจนาก็แปลก นะครับมีขอบสองชั้น นะครับมีขอบสองชั้น เหรียญนี้ก็มีคนทักเข้ามาขอแบ่งปัน นะครับในราคา เหรียญละ200 บาท ทางเราก็ยังไม่ขายเก็บไว้ทำคลิปให้ FC ได้รับชมกันนะครับ เราก็มีอีกนะครับรูปแบบหนึ่งนะครับพระเศียรเอียง ชนิด10 บาทปีพ.ศ. 2535ช่องดังๆในประเทศไทยของเราช่องหนึ่งนะครับ นำปีพ.ศ. 2535 ชนิด10 บาทพระเศียรตรง มารีวิวให้ดูนะครับแต่ของเรา ก็ไม่มีพระเศียรตรงนะครับ ทีแรกดูก็ไม่เชื่อนะครับว่าเหรียญ10 บาทจะมีพระเศียรตรงนะครับพอมาเจอเหรียญนี้ นะครับเชื่อเลยนะครับว่ามีจริงนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ใช่พระเศียรตรง เป็นพระเศียรเอียงนะครับปีพ.ศ.เดียวกัน แต่ถ้ามีพระเศียรเอียงมันก็ต้องมีพระเศียรตรงก็เลยเชื่อว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2535 มีเหรียญแปลกแน่นอนนะครับโดยเฉพาะ เหรียญพระเศียรเอียงนะครับมีพระเศียรเอียงก็ต้องมีพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ก็มี มีช่อง มาขอแบ่งปันเหมือนกันนะครับ แต่เราจะแบ่งปันไปมันก็จะหมดไม่มีเหรียญจะทำคลิป นะครับเหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ อีกแบบหนึ่งพระเศียรใหญ่นะครับ ตัวนี้ ปีพ.ศ. 2555 นะครับ ปกติแล้วเหรียญ10 บาท ลักษณะขอบจะเป็นขอบฟันเฟือง แต่ขอบ ไม่มีขอบฟันเฟืองนะครับ เหรียญนี้เป็นขอบโล้น นะครับ ก็ บางคนเขาก็ว่าเหรียญตกเครื่อง นะครับ แต่ทางช่องเรา ไม่เชื่อว่าจะเป็นเหรียญตกเครื่อง จะเกิดขึ้นจากการผลิตแน่นอน นะครับ ดูแล้ว เหรียญตกเครื่องก็ไม่สามารถจะละเอียดได้ถึงขนาดนี้ นะครับ มันต้องมี รอย อะไรบ้างเป็นตำหนิให้เป็นข้อสังเกตนะครับ ครับนี่ก็คือเหรียญแปลกทั้งหมดนะครับที่ทางช่องของเรานำมาให้ FC ได้ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับกดจากกัน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ